มาพบกับอีกท่านหนึ่งอาจารย์สวัสดีค่ะ เราเจอกันแล้วเมื่องานแถลงข่าวใช่ไหมแล้วก็จะมากันแบบเป็นแพ็กเกจเนี่ยคือกลุ่มเนี้ยนะคะจะเป็นนิสิตที่ทำอาจารย์แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะดรเมธาวีเพียรภักดีค่ะจากภาควิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการอาหารคณะอุตสาหกรรมเกษตรค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะจะบอกว่าวันนั้นนะคุณผู้ชมจำได้ไหมงานเกษตรอ่ะที่เรามีการทำเรื่องราวของงานแถลงข่าวที่ฉันอวดขวดเนี้ยอาจารย์วันนั้นไปกินแล้วเพลินเลยอ่ะ
อ๋อ
<laughs> เอาละค่ะนี่เขาเรียกว่า
ค่ะ
product หนึ่งเรามาแนะนำกันใหม่เนาะเด็กๆอ่าอาจารย์ขาอันนี้คืออะไรคะ
ค่ะ คือเครื่องดื่มคอมบูชาผสมน้ำอัญชันและน้ำมะพร้าวค่ะก็คือเราจะใช้เป็นน้ำหมักอัญชันแต่ว่าตัวเนี้ยค่ะเราจะใช้เป็นเชื้อโปรไบโอติกส์ที่ดีต่อร่างกายปรับสมดุลลำไส้ได้ด้วยแต่ทีเนี้ยค่ะเราได้มีการที่จะส่งเสริมให้กับชาวบ้านทางจังหวัดสมุทรสงครามค่ะตำบลดอนมโนรา
อ่า ค่ะค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ใช่ อืม ค่ะค่ะ อืม อืมอืม
นะคะเราก็มีแบรนด์ต้นแบบชื่อพร้าวคนทีค่ะตรงนี้เราก็เลยปกติแล้วเนี่ยคอมบูชาจะค่อนข้างทานยาก
อ่าค่ะ อืมอืมอืม
มันจะเป็นเปรี้ยวแหลม บางคนจะไม่ค่อยชอบกลิ่นรสในการหมักของเขามากเราก็เลยใส่น้ำมะพร้าวเข้าไปเพื่อช่วยให้ทานง่ายมากขึ้น
ค่ะ ค่ะค่ะ โอ้ อืมค่ะ
นะคะ ตรงนี้เนี่ยเราก็ช่วยที่จะเพิ่มมูลค่าให้กับมะพร้าวของชาวบ้านด้วย
อืม ค่ะ
โดยน้ำมะพร้าวหนึ่งลูกอะค่ะสามารถผลิตขวดแบบเนี้ยได้ถึงสิบขวดเลยนะคะ
โอ้ดีจังเลยอาจารย์เพราะอะไรรู้ไหมคะมะพร้าวนี่บางทีลูกหนึ่งอ่ะขายไม่ได้ราคาเท่าไหร่ใช่ไหมแต่พอเรามาเพิ่มตรงนี้เพิ่มกำลังใจให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวสวนด้วยแล้วก็ที่สำคัญองค์ความรู้ตอนนี้เรียกว่ามาแรงเรื่องราวของโปรไบโอติกกับการดูแลระบบลำไส้เนี่ยนะคะเป็นเรื่องที่เรียกว่ายอดนิยมนะยังยืนหนึ่งอยู่อีกนานเนาะอาจารย์
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ในงานนี้ค่ะอาจารย์จะมาขายอย่างนี้อย่างเดียวเหรอคะหรือว่าจะมีอะไรด้วย
โอ้ มีหลายอย่างค่ะก็คือเป็นเกษตรกรค่ะจากดอนมโนราเนี่ยค่ะเขามาออกร้านขายมีผลิตภัณฑ์หลายอย่างเลยทั้งน้ำตาลมะพร้าวของเขาเนี่ย
อ่าค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
น้ำตาลแท้ๆเลยค่ะแล้วก็มีขนมต้มอร่อยมากยำค่ะ
ค่ะค่ะ คุณผู้ชมฟังมาเร็วมาเร็ว
ยำยอดมะพร้าวกับมะพร้าวอ่อนขายดีมากค่ะ
เอออันนี้เห็นบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะใน Facebook ของเกษตรศาสตร์ค่ะมีการลงแบบเหมือนลงแข่งกันเลยนะใครได้กินหรือยัง
อ๋อ
<laughs> เพราะฉะนั้นนี่นะคะก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่เราอยากให้ทุกท่านได้เห็นถึงนวัตกรรมที่ทางคณาจารย์ได้นำผลงานวิจัยนำถึงเรื่องราวขององค์ความรู้อะค่ะแล้วก็นำมาช่วยกันอ้าวนิสิตทุกคนนี้เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ช่วยด้วยหรือเปล่า
ค่ะ เป็นคนคิดสูตรอันนี้ขึ้นมาเลยนะคะ
นี่โชว์หน้านิดนึงโชว์หน้านิดนึงค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะนี่คือเด็กคนเก่งของเราที่แล้วก็ไปช่วยกันคิดสูตรเลยเหรอคะโอ้พี่ต้องถามแล้วต้องถามแล้วให้แนะนำตัวนิดนึงก่อนเลยเดี๋ยวนะคะอาจารย์เดี๋ยวขอหยิบไมค์ก่อนเลย
ค่ะ
ชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อพิมพ์ค่ะ
ค่ะชื่อจริงนามสกุล
พิมพ์ พิมรพัฒน์โรจนไพฑูรย์ทิพย์ค่ะ
ค่ะอีกคนค่ะค่ะ
ชื่อเบลค่ะณนิชนจตุรพรชัยค่ะ
ค่ะ ค่ะส่งให้อีกคนนึงค่ะ
ค่ะ ชื่อแนทค่ะ นิจเจริญจิตสายเย็นค่ะ
ทั้งหมดเรียนอยู่ที่ชั้นปีเท่าไหร่คะอาจารย์
ปีที่สี่ค่ะ
ปีที่สี่แต่มีอาชีพแล้วเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะพี่
เขาจะได้เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วนะคะแล้วดูหน้าตาผิวพรรณทุกคนนี่คุณผู้ชมฟังใสขาวสะอาดกินมานานหรือยังคะ
ตั้งแต่คิดสูตรเลยค่ะก็
อย่าคิดคน เอ้าใครเป็นคนเริ่มต้นคิดไหนบอกซิ
ก็
คิดยังไงคิดยังไง
ช่วยๆกันค่ะ เพราะว่าเหมือนแบบคอมบูชามันมาแรงแล้วอาจารย์ให้โจทย์มาว่าแบบว่าอยากให้พัฒนามะพร้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะค่ะ
หนูก็เลยคิดว่าลองเป็นแบบ คอมบูชามะพร้าวไหมเพราะว่ายังไม่ค่อยมีคนทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชื่นใจ อาจารย์ให้ไปลองปีนมะพร้าวด้วยเปล่าโอ้แต่โชคดีมะพร้าวบางคนทีเขาเตี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
สอยเอาก็ได้
อันนี้ยังไม่ไม่สอยค่ะเฉาะค่ะเฉาะค่ะ
<laughs> ชอ ชอเป็นยังคะ
เป็นยังไงบ้างคะตอนที่เฉาะ
ค่ะก็เฉาะกันจนกล้ามขึ้นเลยค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
โอเค
ค่ะ
นี่คือความภูมิใจของพวกเรานะคะอาจารย์
ค่ะ
เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยการเรียนรู้ในระบบของมหาวิทยาลัยเนี่ยไม่ใช่ว่าจะตามที่อาจารย์สอนอย่างเดียว แต่ว่าต้องเป็นส่วนหนึ่งในการที่ร่วมกันทำเรียกว่าบูรณาการศาสตร์นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในรั้วมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ แล้วก็ท่านใดที่สนใจ อาจารย์อยู่บูธเลขที่เท่าไหร่
บูธที่ เอช หกสิบหกค่ะ
โอ้โห เลขสวยค่ะ หกหก ปีหกหก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นท่านใดที่สนใจนะคะ
ค่ะ
ไปร่วมพูดคุย แล้วก็ไปร่วมดูสินค้าชมสินค้าและถามตัวจริง เสียงจริงได้เลย ต้องขอบคุณอาจารย์เป็นอย่างสูงขอบคุณน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ